สวัสดีครับทุกคนเย้
สวยนะ
เต้สวัสดีเลยสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับไปไหนคะนี่เต้เราจะไปไหน
บอลมาตี
เดี๋ยวถ่ายเขา
เอ้ยบอลมาเตะตัว
เต้ไปเลยเป็นแมนเตะบอล เออแมนเตะบอลเร็วๆเออเตะบอล
เตะบอล
ไหนบอลเอามาเตะตะกร้อ
กันไกลไหม
เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เมือง
เอาไปทำอะไร
ไม่เหลือทายไปละ
เล็บสี่
ไม่มี
มาเฮา
เราติด TikTok กันค่ะทุกคนไม่มีท้องฟ้ามันจะสวยไหมมึงไม่เป็นไรเราไปติดท้องฟ้าในเอ่อแอปก็ได้
มันเจ็บอ่ะ
เออขาวได้แค่นี้แหละ โฟกัสโฟกัส
มีคน
ตอนนี้นะครับทุกคน
แฟน
ทุกคน มันไม่โฟกัสกูอ่ะ อ่าทุกคนสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าที่เอ่อที่แห่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็อยู่กันสามคน มีหนึ่งคนที่ทิ้งเราไป
ฟังฟรีนะคะฟังฟรีใจร้ายอ่ะ
เออ เออเป็นคนใจร้ายที่เราทิ้งเราไป ไม่มีสปอนเซอร์ไม่ให้ดูหรอก
ไม่มีไม่มีชื่อก็หัน
เออไม่เห็นเนาะ beauty blogger หนึ่งอ่ะ
น่ะน้ำแข็งหก
นี่นะคะ เครื่องสตาร์ของเรา
อยู่นี่มีถังขยะอืม
เอออุ๊ยเฮีย
อ๋อ
ใครโทรมาอีก
ไห
ของกูเฮ้ยสวยอยู่ด้วยแม่แล้วเราจะกินหมูกระทะตอนไหนอ่ะ แม่กูโทรมาหรือเปล่า
คุณไม่มันมีขมๆมันเหล่าเลยอ่ะ
อีฟางโทรมาใช่
คุ้มอยู่
หมาผู้ชาย
เอามูดความรู้สึกเอา feel เฉยๆมีประโยชน์อะไร ถ้าไปกินหมูกระทะ ฮัลโหล สาม
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราก็เดินอะไรต่างๆนานาเสร็จแล้ว
บอกบอกแม่น้ำกูกินหมูกระทะ
ต่อไปนี้เราจะไปไหนคะเต้ โอ๊ยเหี้ยอะไรวะ ต่อไปเราจะไปไหนคะเต้
ไปกินหมูกระทะร้านเจรวน
เราจะไปกินหมูกระทะกันนะจ๊ะทุกคน
เออเดี๋ยวก่อนครับ ไปกินหมูกระทะ
โทรบอกแฟนว่าไปกินหมูกระทะ
No
เนาะ
อ๋อเนาะอ๋อเนาะอันนี้ล่ะโทรบอกแฟนบอกแฟนหรือยัง
ไม่มี บอกเขาหน่อยว่าไม่มีแฟนนะคะใครอยากคุยก็
บอก
กูจะไปยังไง
คุยได้
ฮะ อะไรนะ
ไปถ่ายรูปยัง
เออแต่แล้วกูกูอยู่กับบ้านมึงนะ
ถึงแล้วเหรอ
หรือว่าให้พ่อกูไปส่งร้านหมดแล้วค่อยไปให้พ่อไปรับแล้วก็กลับบ้านกูใช่ไหม
เออแล้วก็ขี่แล้วก็กลับทางอันบ้านอีกแพท
เออ
อ๋ออ๋อ เหรอ
แล้วแล้วใครจะไปส่งกู
แล้วไปส่งเตะ
เต้ก็เพื่อนมาเหรอ
จริงป่ะมีเลยจริงจริงใช่ไหม
ไม่มีคนไปส่งกูเลยเหรอกูไม่กล้ากลับคนเดียว
อ๋ออันนั้นรถใคร
โรซาลี่
แต่ว่ากลับบ้านก็คือนะบ่บ่กล้ากลับ
หารถกลับบ้านค่ะทุกคนเออรอรถนะคะไปกินแบบว่า เจล้วนที่ ไปกินหมูกระทะที่เจล้วนนะคะ สว่างยัง
อุ้ยเออเลิศ
เออสว่างแล้ว
ที่เรา
แล้วก็แบบ
คุณรถมา
ไม่เดี๋ยวรถมา
อืม แล้วก็แบบว่า ไปไหนกันอ่ะ
ไปกินแล้วไปไหน
ไปกินหมูเออไปนี่ไงไปถ่ายถ่ายรูปถ่ายตรงไหน
ซึ่งไม่รู้ นู่นไงเฮ้ยแมว
ซึ่ง
กินอะไรอ่ะ
แมวมันได้ยินกู
เอออุ้ยสวยอ่ะอุ้ยกูซื้อฟูจิกูซื้อฟูจิ อุ้ยสวยอ่ะเต้สวยเนาะ
อุ้ยสวยมากอุ้ยมันเหมือนกลางคืนเลยอ่ะมันสดใสมากเลยอ่ะ
มันขาว เออมันขาวโอ้ฟูจิฟูจิฟูจิเป็นสปอนเซอร์ได้นะคะ
เออลงเลยแค่
มันรถนานพาแล้ว
ใส่เพลงน่ารัก
เออฟาสาลี่แต่กูจะซื้อ เอ็กซ์ ดี เจ็ด
แมวแมว
น้องแมว
ถ่ายให้หน่อยถ่ายแมวโอ้มันไปแล้ว
น้องกลัวสาลี่
เฮ้ย
หา ตึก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  เต้คะแนะนำหน่อยค่ะที่นี่คือที่ไหนคะ
ที่นี่คือ บริษัทพ่อฉันเอง
จริงความจริงแล้วฉันไม่ใช่นัก
ฉันคือประธานบริษัท
แล้วฉันคือ
คือจึมจึม
คนที่ไม่มีแฟนและไม่มีคน
เออ
บ๊ายบาย
มาถ่ายรูปกันดีกว่าครับ
เออ บอกว่าถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว ถึงแล้วเออ
มันเยอะจังวะ
จะเหลือ มันจะเหลือที่อยู่ไหมเนี่ย
คนเยอะปะ
ลงไปดูไหม อุ้ย
คนเยอะจุง คนเยอะจุง
เออ
มันวันอะไรอ่ะทุกคน
วันจันทร์ไง
กูบอกให้มึงไปจุ่มโจรมึงไม่เชื่อกูไง ฝากถือหน่อย มึงมีโต๊ะไหม
มี
ก็นั่งกลางงานใช่ไหม
ใครใครติ้งหนองมา
ของกูเหรอ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน คนเยอะมาก
ไปจ้าไปจ้า
ครับเอ้ยมึงหาเปิดประตูไม่เจอ เอาของมาหมดยัง
หมดแล้วอุ้ยเดี๋ยวกุ้งอันนี้อยู่ดี
สอรี่
มึงบอกเขากินตรงพื้นนี้ได้ไหมคะ
<laughs> กินข้างนอกก็ได้ค่ะ
มึงอุดจะ sorry
มึงคนเยอะมาก โอ้ยมีโต๊ะอยู่มีโต๊ะอยู่
เดี๋ยวพี่ตัวตัวอยู่ นู่นไหนเดี๋ยวนู่นนู่น
ไหน
นู่นนู่น
โต๊ะข้างนอกเหรอ ฝั่งนู้นก็ได้นะ มีคนนั่งยังอ่ะ
ตรงนี้เหรอ อ๋อข้างนอกฝนตกนะเออ ฉันขอนั่งฝั่งนี้ได้ไหม
มันมีคนนั่งยัง ได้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 
คนเยอะมากไอ้สัส
เออเยอะจริง อิงคิดถูกแล้วที่ไม่มาเพื่อน <laughs> เนาะ อิงคิดถูกแล้วนะอิงดูคลิปนี้นะบอกว่าคิดถูกแล้วที่ไม่มา ฟังดูกูทำหมูหก
กูเอามันมาอยู่ด้วยไม่เป็นไร
เอา มองมาเห็น เต้มึงกินเอามาดม หายหน่อยหายหน่อยหายหน่อย ถ่ายวิดีโออยู่ถือเฉยๆเออ
มันโฟกัสไหนหญิง
หมุนหมุนหมุนไอ้น่ะ
สู้ไหม
ไอ้น่ะ หมุนแบบหมุนให้มันโฟกัสอ่ะ
ระวังหกระวังหกระวังหก
ได้ไหม
ระวังก่อนเลยวางเพราะว่ามันจะ
ถ้าหมุนอันใหญ่มันจะซูมแต่ถ้าหมุนอันเล็กมันจะมันจะโฟกัส
อ๋อ อ่า
ที่กูถ่ายวิดีโออยู่นะ
โอเค
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ระบบหนังยาง แต่มึงทำไมไม่เอาผักกาดมา
ว้าย
กูอยากกินแต่ผักไง
เดี๋ยวกูไปเอามาเพิ่ม
ชื่อซ่าย
ทิชชู่ไม่ให้มาหรอ
เทเราไปล้างมือก่อนนะมันเปื้อน
อ๋อคือว่าให้ทิชชู่
เออ
เดิมบ่
ตายแน่
ต้องหารี่ก่อน
กินต้มไก่ไหม
ใช่โลด
มีใครเอาน้ำแข็งอีกไหม
ใส่
เลอเลอเลอ
แก้วมาถึงก็อย่างเงี้ย
หรอ แล้วกูก็ไม่รู้ว่าแก้วไหนช่างมันเถอะ
ที่หายก็ที่หายอ่ะ
<laughs> ไม่เราไม่ชิบหายหรอกเราดวงดีอยู่ โอ้ยตัดเฟรมกล้องเลยเหรอ
มีอยู่แล้ว
โอ้ยอ่ะคุณนึกว่ามันจะถามค่ะ
แต่เขาโทรศัพท์น้อย
อ่ะหยิบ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 
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้ต้องอะไรต้มเหรอย่างก็ได้
อยู่นี่มี ไวไฟ ไหม
มี
มึงน้ำมันหล่น
ตอนนี้นะครับทุกคนแล้วก็
กูเองนะ
เริ่มกินกันแล้วนะครับเริ่มเลย
กูไม่ได้ใส่น้ำ
บู
สาลี่ใส่
บรักอักอักมาก
มันหล่นเหรอ
ฉันเลิฟ
ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าน้ำถ้าใส่นิดหน่อยปุ่มๆไหม
มึงมันไม่
อืม
น่าจะถอยไปอีกให้เต้ไงหลัง
เออ แล้วเธอก็ไม่บอกเรา
โอ้ยตำบากจังแต่จ้างตากล้องก่อนนะ
ใช้ตะเกียบตีลังกาจ้าไม่เป็นไร
วิวัฒน์
ทำไมอ่ะอุ้ยตกใจหมด
ไวไฟ ไวไฟ ที่นี่ชื่อไวไฟ
กูเป็นกูเป็นกูเป็นคนส่วนอยู่นี่ว่าต้องว่าต้องใส่ตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ W มันเป็นตัว V
ชื่ออะไรวะ
ลูกแมว
เราอยู่หัวลมใช่ไหม
ให้มาจิกแมว
เราอยู่หัวลมใช่ไหมถ้าเราอยู่หัวลมมันไม่เป็นไรหรอกถ้าเราอยู่หลังลมเออเขาเรียกว่านะ
น้ำไม่ขึ้นนะ
บอเป็นไหม
แต่กูเพิ่งพลิกไปเมื่อกี้นะ
อยากพีอีกทำไมอ่ะ
อ้าวสักยกไหม มาถึงต่อยมวย
ขึ้นยังเธอเปิดเป็นไหมยัง
อืม
เอออันนี้มันเกิดเพิ่งพีแต่กูอยากพีบอกกูไม่ยอม
เอา
กูก็กูอยากพี
ไม่ไม่ไม่
พริกที่แปลว่าหมู
เห็นแผนก็น่าสงสารเกิน
หรือเธอจะเล่นเครื่องเราเพราะว่า
แม่เดี๋ยวแฟนมึงงอนอีก
ไม่ไม่กูบอกเขาแล้วว่ากินอันนี้
อืม
เราจะถ่ายลง story
อ่า
น้ำจิ้มกูใช่ไหม
จ้ะไม่รู้มึงกินน้ำจิ้มอะไรกูน้ำจิ้มเผ็ด
กูกินผสม
อ๋อ
กินได้เหมือนกัน
น้ำจิ้มกูใช่ไหม ใครจะไปรู้แล้วว่าน้ำจิ้มมึงเหรอ
ขอทิชชู่ขอได้ไหม
อายอายจ้า โอ้ยไม่ใช่เขาเป็นคนนั้น
ตะเกียบ ตะเกียบตะเกียบค่ะ
ก็ กูได้ตะเกียบอันนึงอ่ะสี่อัน ในการกินหมูกระทะทำตกไม่ใช่อะไร
จริงจ้ะ
อืม จริง
มึงถ้าแฟดออกมึงตลกเลยนะ อุ้ย
อุ้ยอันอันนี้มัน
สวยนะ
อืม
แห้งแล้วอ่ะไม่มีใคร
ปิดแมสแล้วหนึ่งไม่มองเห็นเห็นไม่เห็นตาด้วย ให้หนูถ่ายได้ไหมอ่ะขอร้องอ่ะ หนูไม่มีคลิปลงแล้วจริงๆเต้
เพราะโทรศัพท์กูกดไม่ได้แบบ
หนูไม่มีคลิปลงแล้วจริงๆ
หนูไม่มีคลิปลง
ยังไม่ได้กินข้าวเลยมื้อแรก
ใครอันนี้นะหรอ
เออ
เจ้าหูว่ากินหมูก็ต้องเก็บไว้มือเลย
แค่อะไรมา
ยังไม่ได้กิน
นายกินโท
เออ
กินโทไง
แบบ
กูยังไม่เสร็จ
เบี้ยคุณ
ไก่
เออ
ใครไปให้อิงกิ่งเบิง
ตอนนี้โชว์กูไม่หยิบมาทำไมกูไม่หยิบมาวะ
ไม่มีคนกิน ต้มกูให้กันหรอ
อ่ะ
แล้วทำไมไม่เอามาม่าเลย
เริ่ม
มึงมึงจะเอา teaser ลง story ไหม
ไม่ไม่ลงเฮ้ยเอาลงไหม
อุ้ยลืมเอาปลาแม่
เอาลงก็ได้
แม่ปลาแม่
ร้อน
แสบตา
โอ้ยยุงกัดตีน
เหยียบมัน
วันนั้นที่มากินยุงก็กัดตีน
มีใครกินไหมคะกูจับใส่จานกูคนเดียว
เธอเอาไปเลยของเธอน่ะแหละอันนี้อย่าพึ่งนะต้มก่อน
ได้ยัง เริ่มยังกูรอมึงเนี่ย
เอ้ามึงยังไม่กดเหรอ
กดแล้วไม่กูจะถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
อ่าเออลูกชิ้น
จะให้กินแล้วเหรอ
กินเลยจ้ะหนึ่งสองสาม
มันร้อนค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีของถอด
น่าจะหมดมากกว่า
เอออ่ะกิน ทุกคนเป็นไหมว่าแบบว่า กินกินตับไม่ได้เพราะว่าเป็นไข้เพราะว่ากินแล้วแบบมันจะเป็นไข้อุ้ยโฟกัสเปล่า
ลองกินตับเด็กดู
อุ้ยกินตับเด็กมัน เต้กินบ่อยใช่ไหมล่ะเต้บอกว่าอะไรนะเต้บอกว่าแฟนคนแรก
กินแบบ
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาก็คือซื้อกินก็คือแบบเป็นแขกรับเชิญเหรอ
คนแรกของวันนั้นของชั่วโมงนั้น
หรือยังไงคนแรกที่หมายถึงว่าแล้วที่ผ่านมาคือแขกรับเชิญหรือยังไง
มึงพูดแบบ
เนี่ยมันคือพี่น้อง
พี่น้องก็แบบทำ
พี่น้อง ก็แบบทำ
ความรู้จักเฉยๆ ก็คือทำความรู้จักกับแบบ เออคนที่ผ่านมาก็คือทำความรู้จักเฉยๆแบบว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแต่แบบทำความรู้จักแบบเออญาติมิตรสหาย
คุยเรื่องหมูค่ะคุยเรื่องหมู
อะไรนะ
เรื่องหมู
ห่างหายอ่ะ
นะกูว่ากูจะกินช่วยเท่าไหร่
ฟิปกล้องเดี๋ยวถ่ายก่อนแป๊บนึงมึงก็ฟิปกล้องสิ
ฮะ
แบบเป็นตากล้องเลยอะไรเงี้ย
หักลงเหรอ
เออ
กดแล้วก็ดึงลูดขึ้น
ก็ได้นะคะเริ่มค่ะคนคะยืนค่ะมันเราเป็นแบบเป็นแมวมองแบบแอบถ่าย
ทำไมมันไม่โฟกัสวะ
หมุนหมุนไอ้น้อยๆแหมไอ้ตรงเนี้ยหมุนหมุนดูหมุนแรงๆโลดโอ้ยหมุนแรงๆหมุนเร็วๆโลดพูดผิดอิ่มแล้วดูในจาน
นี่ค่ะมีลิขสิทธิ์
กูเป็นแม่กูตีเนี่ยกูเป็นแม่กูตีเนี่ย
อยากกิน
กินบ่เบิร์ดมึงกินบ่เบิร์ดแล้วมึงสิผอมคือกูคือตอนน้อยๆคือตอนเด็กๆเคยเป็นไหมแต่แบบตอนเด็กๆแบบกินข้าวไม่หมดแล้วก็เอาไปทิ้งอ่ะ
อืม
แล้วมันโดนคำสาปว่าอีหานี่กินข้าวไม่หมดปุ๊บมึงต้องอ้วนอีสัตว์อะไรเงี้ย
คือแบบกูจำได้เลยไปโรงเรียน
กินเบิร์ตลอด
ปหนึ่งอยู่กรุงเทพมื้อแรกแม่กูซื้อลูกชิ้นให้ซาวบาทกูเข้าแถวก่อนกูได้กินอันเดียวกูทิ้ง
อืม
ตอนนี้กูเสียดายมากกูอยากย้อนเวลากลับไป
แบบตอนหน่อยกินข้าวอยู่ในบ่เคยเบิดเลยอาหารมันก็มันก็มีแบบบ่แซ่บบ้างกับบ่แซ่บบ้าง
กู
บางมื้อก็เบิดบางมื้อก็บ่เบิดเลย
กูมาอ้วนตอนไปกลับไปเรียนอยู่บ้านตอนปปห้ากินข้าวเหนียวจ้าทุกมื้อ
อืม อืม
ก็เป็นไงก็เป็นอย่างนี้ไง
เอออันอย่างมันโดนคำสาปว่าอีดอกเนี่ยกินข้าวหมดแต่เด็กมึงไม่งั้นมึงไม่ต้องโตอีสัตว์มึงผอมไปเลยอะไรเงี้ย
แต่ก่อนพ่อแม่ไม่ค่อยมีตังค์ไงแต่ว่าก็ได้กินดีนะ
นมก็กินไม่หมดนมจืดก็กินไม่หมดมันมันจืดไงไม่ชอบก็เลยไม่กิน
ไม่ค่อย เอ้ย
กินอยู่ครึ่งนึงก็ทิ้งทิ้งเสร็จปุ๊บถังขยะเน่าค่ะหนอนขึ้นค่ะนมที่มันเป็นถุงอ่ะ
เออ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 
หักดึก
เคยกินไหมไม่เป็นถุงอ่ะ
เป็นนมโรงเรียนแจกบ่
อืม
บางมือก็ไม่พยาธิ
กินหลายแล้วมันจุกเด้สูโอ้ยกินเบิดเทื่อเดียวแหม
บางมือก็ บางมือมันก็ไม่พยาธิมาก
มีอยู่สาม
หาคนไปเลยมึงอะเอาเลย
มันถ้าไม่ต้องมีแฟนหรือคนเดียวอ่ะ
มันพอแตงโมเหรอ
อืมสืบอยากอยากสืบตำราสอนกันเออแม่มึง
อ๋อเออจานปากกู
มึงต้องมีเงินก่อนเอาจริงใช่
บ้าแบบนั้นเขาก็หาเขา
มึงก็ซื้อกินไปเลยตอนไปเรียนมหาลัยก็ซื้อไปเลย
ไม่เราก็ทุ่มได้ไงอุ้ยแรงมาก
อย่าเด้กูมึงไปซื้อถืออีเดี๋ยวมึงซื้อแพง
เออถ้ากูจำไม่ได้ว่าอะไรเลย
กูจะวิ่งเก็ตเก็ตเก็ตตูดพระจำก็เวอร์แล้วเก็ตตูด
ถ้าตอนมีขี้
พอกำลังแกค่ะอืมจำเราได้
เออ วิญญาณชวนอะไรนกออกสิ
ไม่
แบบเป็นคีย์ไงคีย์เวิร์ดแบบดูกันสิสองคนแบบเจอเจอใครก็ไม่รู้แบบคนอื่นใช่ไหมวิญญาณช่วยอะไรนกออกอ๋ออะไรคืออะไรอ่ะเธออ๋อโอเคไม่ใช่ไม่ใช่อีเต้แล้ววิญญาณช่วยอะไรนกออกแล้วอีเต้ก็ตอบวิญญาณช่วยอะไรนกออกอ่ะรู้จักกันโอเคไม่ได้นะแม่นะ
อืมใคร จะมึงออกเอาไปจะว่าออก
โอ้ยต้องมี เป็นเหมือนเป็นเหมือนคีย์ลับแบบว่ากูเป็นทนายนะ
เลิก
สาธุ
ธนาขี่เรา
หลอกเลิกหลอกเด็กให้ได้ก่อน
ลืมไปเฮ็ดงาน
อะไรนะ
เลิกหลอกเด็กให้ได้ก่อน
มีแต่เด็กหลอกค่ะ
เออ
แต่มันเด็กหลอกเด็กอะไร
มีอะไรให้หลอกคะ
เออคุณ
ก็ทุ่มหมดตัวไปเลยจ้ะ
เขาหลอกให้หลอกให้เราหมดเงินหมดตัวหมดใจไงมึงด่าใคร
เอาเงินมาจากไหน
ถ่ายมึง
ติดอยู่ใช่ไหม
เออ
เอาเงินมาจากไหน
มาปิดคลิปหน่อยเลยเพื่อนๆ เอาปิดคลิปเหรอ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อันนี้นะครับทุกคนก็เราก็กินเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ จบคลิปแล้วครับวันนี้ก็ใครใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็บ๊ายบาย
มืดจัง
มึงรีบไปไหน
เอา
มันกับ
คันนี้เหรอ
แล้วมึงไปเอา power bank เหรอ
แต่จะไปล่อมึงอยู่หนุน
อ๋อโอเคนี่ทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาเข้ามาทางนี้จ้ะทางลัด
บ๊ายบาย
อ้อมไปไหมคะ
บ๊ายบาย
ดูดูคนนี้